หนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่รักทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สบายดีทุกท่าน มื้อนี้วันดีนะคะ 22 นะคะ แม่แก้วกัลยาสาวสาธรรมนะคะ ปูหรือภูลังกาค่ะ กำลังนั่งอยู่กับพี่ดอกฟ้าเพชรภูพาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายค่ะ มื้อนี้ทักทายพี่น้องใกล้สิแลงๆ เนาะค่ะ มื้อนี้มีอีหยังดีๆ เนาะค่ะเนาะ
บ่แม่นดีอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ขอบอกค่ะ เอ้ย เว้าหลายมันสิเสียเวลา เอ้ย มันสิเสียเวลาซิม
เอ้ย เฮาต้องซิมให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นอะหยังนี่ใหญ่ เพิ่นเอิ้นหยังคะ
ภาษาขายเพิ่นเอิ้นว่าแหนมเนืองว่าซั่น
เว้าไปเรื่อยๆ ใหญ่ น้องสิกินค่ะ
อันนี้
เว้าใหญ่ เว้า เออ ใหญ่เว้าไปก่อน ใหญ่เว้าไปก่อน น้อง
เอา บ่เป็นหยังหรอก เอาทีหลังดังกว่าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ได้ ได้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเข้ามาแล้วเด้อค่ะ
กินจังไดเนาะ
มา มา มาค่ะพี่น้องค่ะ
เพิ่นว่าต้องเอาอันนี้ซะก่อนเด้ อันขาวๆ นี่เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ
อันแผ่นแป้ง เอ้ย แผ่นแป้ง
เนาะค่ะเนาะ
คำแรกนะ
คำแรก
ลักษณะการกินนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแหนมเนืองนะคะ พี่น้องค่ะ
หยิบอันนั้นอันนี้ใส่ให้มันเต็มเนาะค่ะเนาะ <laughs> การกินต้องใส่ให้มันครบ โอ้ย คือสิแซ่บแฮงเนาะค่ะเนาะ เอาช้อนใหญ่ๆ เลยค่ะ มันจังได้หลายเนาะค่ะเนาะ บึบบึบบับ แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่จ้า ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเบิ่งทางบ้านต้องน้ำลายแตกแน่นอนค่ะ
ป๊าด ข่อยละสะออนซ้อนผู้เอามาฝาก มันหยังเด้เอื้อย มันเป็นแนวโปรดน้องที่สุด มาอุดรสมัยกี้งานหลายๆ เอื้อยเอ้ย มาลำเนาะ คุณแม่ทองซื้อกลับไปตีฝากทีละ 10 ชุด ใหญ่ มื้อใดบ่ได้กินแหนมนั่นแสดงว่ามาบ่ฮอดอุดรเด้ นี่ทำอย่างนี้นะคะ วิธีกินนะคะ เอาผักฮองนะคะ ผักฮองแล้วก็เอาเส้นวางนะ แล้วก็เอาหมูเนี่ยวางนะ แล้วก็เอาอันบักม่วง เอาอะไรมาแตงบักอันนี้นะ ใส่เยอะๆ นะ แล้วก็เขาเอิ้นว่าแหนมตาเหลียก เอ้ย ยาย อย่าไปกินยอมปานนั้น ยาย เฮ็ดคำใหญ่ๆ จังซี่นี่ ยาย นี่
นี่ คือพ่อว่า คันไปกินกับผู้บ่าวเทื่อแรกสิเฮ็ดจังใดซั่นเด้
เอาก็ซ่างหัวมันแล้ว คันมันไปเห็นเฮาอ้าปาก คำใหญ่มันบ่กิน ยาย นี่ตัวอย่างการกินนี่ ยาย นี่
ว้า กินจังซี่ติ โอ้ย ผู้ขา โพดโพบักม่วงบักแตงนะ โอ้ย ผู้ขา โอ้ย แซ่บคักค่ะ สังเกตจากเพิ่นกินแซ่บแน่นอนค่ะ สุดยอด สุดยอด ลงไป ลงไป โอ้ สูตรเด็ดค่ะพี่น้อง คันติดคอต้องทุบหลัง ทุบแห้งๆ จังลงไว้ว่าซั่น
มันบ่เป็นแนวเฮ็ดเล่น
แม่นบ่ค่ะ
แซ่บคือแซ่บ กินคือกิน อย่าไปย้านเจ้าของบ่งาม
บ่แม่น
อ้าเข้าไปคำใหญ่ๆ บ่แม่นว่าให้เอื้อยว่า <laughs> เป็นได ว่าขาดบักพริกแม่ใหญ่
โอ้ย แม่นบ่
แม่น
บ่ขาดเด้ค่ะ บ่ขาด ซอกหาอยู่แถวนี้ล่ะ
บ่มีใหญ่ บักพริก แม่นบ่ ใหญ่เอ้ย บักพริกใหญ่
อันนี้คือเอิ้นบักแตง
แตง มะม่วง
อันนี้คือเอิ้นบักกล้วย
เอื้อยรู้อยู่บ่ประโยชน์ของกล้วยดิบนี่คือหยัง
คือหยังคะ
เอาก็ซ่อยท้อง ซ่อยระบาย ซ่อยหยังเด้
อ๋อ
เมื่อก่อนเฮาคิดผิดเนาะ น้องก็คิดว่าการกินกล้วยนี่มันจะเฮ็ดให้เฮาถ่ายบ่ออกหยังซี้เด้
แม่นบ่ค่ะ โอ้
แต่ว่าเมนูนี่คือเมนูสุขภาพล้วนๆ พี่น้องน้ำลายไหลนะแม่นบ่
มาแล้ว มาแล้ว บักพริกมาแล้วจ้า
แม่ บัดทีนี้โอ้ thank you ขอบพระทัยหลายๆ พี่คะ นี่เอ้ย ตัวนี้ก็จะเป็นยาฮ้อนเด้อเด้อ
อ๋อ แม่นบ่ค่ะ
เป็นยาฮ้อน
อันบักพริกนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
กินเข้าไปนี่ไหม้ท้องวับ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 เยอะเอ้ย
ก็เอาจักครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แก้โรคโควิดได้พร้อมเด้อเอ้ย
แม่นบ่คะ
ค่ะ เมนูนี้เขาเรียกว่าเมนูเพื่อ
สุข
สุขภาพ แม่น โอ้ย อย่าเฮ็ดคำน้อยหลาย เอื้อยเจ้าบ่ทันข่อยเด้ พี่น้อง one two three
four
อ๋อ ข้างก็กินน้ำ บ่ต้องตกใจหรอก ผู้ซื้อมาให้กินบ่ต้องย้านบ่เบิด ข่อยบ่คือหมู่ กินเป็นกินแล้วค่ะ
พอใส่พริกเข้าไปแล้วมันจะได้อีกรสชาติหนึ่งค่ะ จะรู้สึกเผ็ดๆ เนาะค่ะเนาะ
บอกไปเรื่อยๆ <laughs> เชื่อแน่ค่ะ เอื้อยว่า พี่น้องน่ะ สิไปสั่งแหนมเนือง กลับไปกินบ้านเลยว่าซั่นไป งานนี้
แซ่บเนาะ แฮงอีหลีค่ะ
แซ่บอีหลี ใหญ่ ผู้ใดเห็นก็สิน้ำลายแตกนำเฮา ผักอันนี้ก็มีประโยชน์ได้เอื้อยนี่
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นผักอีหยังบ่คะ
เอ้า ใหญ่บ่ฮู้จักบ่นี่
ฮู้จักอยู่ สิเอิ้นคือทางสกลนครบ่
บ่
ค่ะ
ผักแพว
โอ้ ผักแพวคือกันอยู่ซั่นค่ะ
ผักอันนี้จะมีประโยชน์ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีเป็นผักที่แบบว่าอยู่ในสกุลยาอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> กินแก้แบบว่าโรคมะเร็ง บำรุงเลือดอะไรได้อย่างนี้ได้
ได้เลยแม่นบ่คะ
ได้เด้เอ้ย
โอ้
ความรู้เด้
เฮาต้องกินหลายๆ เนาะ
แม่นหมอ
กินให้สม่ำเสมอพร้อมค่ะ คันอยากงามคือเพิ่นต้องกินให้มันแบบสม่ำเสมอเด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปาย
ได้ตัวดี กินบักกระเทียมแล้วเว้าใกล้กันก็บ่ได้เด้บัดทีนี้เนาะ มันก็สิมีอาการกลิ่นหอมจังซี่นะ
เฮาก็ต้องคิดว่ากลิ่นหอมสมุนไพรเนาะค่ะ
คางก็กินนำพร้อมเด้ นางเอกกินนี่กินฮอดคาง <laughs> พี่น้องมาเด้อค่ะ มานะคะ มาทานแหนมเนืองกันนะคะ
พริกสดปลอดสารพิษค่ะ
ค่ะ
ฮู้เลยค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
พริก
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เอาแบบว่าให้มันตาเหลียกไปเลย ใหญ่ตาเหลียกโพโลออกไปเลย
มันอยู่ไกลเด้อค่ะ มันสิเอิ้นนั่น
โรงพยาบาลบ่ทัน <laughs> แขนปุ๊บกับกำปั้นนวล เจ้าสินวลทางหลังหรือเจ้าสินวลทางหน้า
หรือสิบอกอันพนักงานนั่นเตรียมรถยู้ไว้เนาะค่ะ
น้ำก็บ่เอามาให้เด้ น้ำก็บ่มาให้เฮากินได้ใหญ่ กินแหนมเนี่ยอะไรแล้วก็โดดลงไปกินน้ำหนองข้างหลัง
อันนี้เขาเอิ้นว่า
อ๋อ
เมนูวัดใจค่ะ เมนูวัดใจ ระหว่างไปกินข้าวกับผู้บ่าวเทื่อแรก ถ้าเจอเมนูนี่นี่เพิ่นสิทายนิสัยออกเลยว่า สิเลี้ยงยากหรือสิเลี้ยงง่ายสิเนี่ย
คือว่าจังซั่น
<laughs> ถ้ากินคำใหญ่ๆนี่แสดงว่าสิเลี้ยงยาก เพิ่นกะเวลาไปขอเพิ่นกะสิบ่เอิ้นค่าดองหลายเพื่อเลี้ยง
อ๋อ
แม่น
อัน
คันกินได้น้อยนี่เพิ่นสิบ่ต่อค่าดองเพราะว่าเลี้ยง
อ๋อ สมมุติว่า
เลี้ยงง่าย
อันหมูน้อยๆจังซี่ก็เอามาฉีกบ่ อยากอายผู้บ่าวแม่นบ่
จ้า
แบ่งสี่ส่วน <laughs> หนึ่งส่วนสี่ คันผู้ใดอัน เอาคำเดียวเลย แสดงว่าเขาสิเริ่มถอยแล้วแม่นบ่เอ้ย อู้ย เอาผักแพวใส่หอมนี่เอ้ย หอม หอมแบบว่าตามแบบฉบับของผัก อันนี้เป็นเมนูที่เรียกของคนให้ได้กินผักนะพี่น้องคะ เป็นเมนูที่แบบว่า เมนูรักษาสุขภาพนะคะ คนไหนที่ไม่ชอบทานผักนะคะ ก็ทานแหนมเนือง
ค่ะ
นะคะ เอาเนื้อหมูเป็นตัวล่อ ผู้หาลางคนมานี่เอ้ยกินบ่เป็นเด้ ฉันเคยเห็น
ค่ะ
เอ้ย ฉันเคยเห็น
เฮ็ดจังไดคะ
เขาขี้คร้านห่อ เขาเป็นคนขี้คร้าน เขาสิเอาแต่ตอนหมูใหญ่ๆนี่คุยบื้อคุยบื้อเลยเย้ย
มันก็สิบ่แซ่บเนาะค่ะ
แซ่บโพดเย้ยตอนกิน กินแล้วแล้วมันเมานำก้น
อ๋อ แม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิคิดสูตรมาแล้วเนาะค่ะ ว่าต้องกินผักด้วย
โดย
ค่ะ
โดย พี่น้อง โดย เอ้ย เบิ่งเด้อน้อง เอ้ย เบิ่งเด้อ
โอ้ เตรียมทุบหลังมาพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย กินสามคำสี่คำอิ่มเนาะค่ะเนาะ เอาอีกคำหนึ่ง
แซ่บ อิ่มมาเลยเด้อ อิ่มมาเลยเด้อ มันจะแพ้เนาะ
บ่เบิดเฮาบ่ยอมเนาะค่ะ
เอาเย้ย เลยเลยเลยเย้ย ขอบพระทัยเพคะ
บัดนี้จะต้องเอาผักแพวและผักเสริม
เอาอันนั้นเป็นประโยชน์
แม่น ขอบคุณค่ะ ทาน้ำให้ได้เป็นเศรษฐีด้วยค่ะเด้อ
ทาน้ำให้ได้เป็นเศรษฐีก็ให้พรดีแท้ย่า <laughs> มาเด้อย่า คันบ่อยากตายนั่น
เอ้า โอ้ย ลูกไผ่คือโหดถึง
ย่า มากินแหนมนำข้าน้อย ปู่ มากิน กินฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวตาย ได้ไปโอนที่มรดกให้ข้าน้อย
โอ้ย คักนี่
บทบาทตัวโกง
โอ้ ที่มาที่ไป
อ้าว เย้ย ว่าเฮาบ่คิด เฮาบ่เว้า เฮาก็บ่ได้หัวเด้
บ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำ
แม่น แม่เว้ากับผัวนะ แม่เจ้าก็คือแม่ข่อยนั่นแหละ แม่ข่อยก็คือแม่เจ้า แม่เจ้าก็คือแม่ข่อย เงินเจ้าก็คือเงินของข่อย ยามอยู่นำกันนั่น
จ้า
เออ ผัวกับเมียนี่ ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า เออ เงินเจ้าก็เป็นเงินของข่อยกระเป๋าเดียวกัน
จ้า
แต่ว่าเงินข่อยก็เป็นเงินของข่อยเด้ มันเป็นเงินของเจ้า
ออกป่องขาดก็เป็นเนาะค่ะเนาะ
หวยมันเป็นไปจังซั่นตัว มันไหลไปจังซั่นตัว
ค่ะ
อุ้ย อยากเห็นหน้าผู้เอาแหนมมาส่งเด้วะ <laughs> อีกหนึ่งคำนะคะ ห่อเอาผักตุ้มเข้าปุ๊แบบนี้นะคะ แล้วก็อ้าปากกว้างๆ นะ
กว้างๆ เลยนะคะ
กว้างๆ เลยนะคะ โอ้ย อยากแสบน้ำลายไหล <laughs> ขนาดกินจั่วๆ ยังน้ำลายไหลเนาะพี่น้อง
หนึ่ง สอง โอ้ย <laughs> ลุ้นซอยพี่น้อง ลุ้นซอยเนาะค่ะเนาะ กินเยอะก็ไม่อ้วน เพราะว่ามีผักเป็นตัวซอย
ค่ะ
ค่ะ
กินเลยเอ้ย
แซ่บคัก อิ่ม
บ่ต้องจ่งท้องไว้ใส่หยังอีก กินให้มันเบิดก่อนหมู่เลย
กินให้เบิดก่อนหมู่เลยแม่นบ่ เพิ่นพากินเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ต้องเกรงใจค่ะพี่น้องคะ
แซ่บ
มื้อนี้นะคะ แม่แก้วกัลยากับพี่ฟ้านะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสนะคะ มาแนะนำเมนูอาหารอร่อยๆ ให้สู่พี่น้องเบิ่งสู่กินนะคะ พี่น้อง
ค่ะ
ฝากพี่น้องนะคะ ติดตามผลงานเฮาเอื้อยน้อง
ค่ะ
ทางช่องทางนะคะ น้องใหม่เมืองชุมแพแฟนเพจ ช่องบุญสัมพันธ์เรคคอร์ด และช่องของพี่ดอกฟ้าเพชรภูพานแฟนเพจ
ค่ะ
นะคะ เยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเข้าไป ให้กำลังใจเฮาเอื้อยน้อง
ค่ะ
อีกบ่โดนอาจสิมีแนวดีๆ แปลกๆ คอนเสิร์ตแบบม่วนๆ
ค่ะ
สนุกสนานนี่ค่ะ <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน หรือว่าพี่น้องอยากเห็นเฮาสองคนกินแบบนี้ปุ๊บ อันแม่ พี่จังซี่ก็ได้
จ้า
อันเอาอันนั้นนี่มากินให้เบิ่งแหน่ เฮาก็สิจัดตามใจพี่น้อง
ค่ะ
นะคะ
แม่นค่ะ
เอาพี่ฟ้าฝากค่ะ
<laughs> ค่ะ จังใดกะมื้อนี้ได้มาแล้วกะฝากติดตามช่องดอกฟ้าคือจังแม่แก้วเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่สิเฮ็ดให้พี่น้องได้มีความสุขกันทางช่องนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้แม่แก้วเพิ่นกำลังกิน <laughs> แซ่บอยู่กะขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกกำลังใจด้วยนะคะ
ฝากติดตาม EP หน้า ฝากติดตาม EP หน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่ค่ะ